อาเซียนตะลึงสิ่งก่อสร้างในไทย เพราะติดอันดับในระดับโลก และเป็น top rank ของอาเซียน กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ อาเซียนตะลึงสิ่งก่อสร้างในไทย เพราะติดอันดับในระดับโลก และเป็น top rank ของอาเซียน โดยเพจอาเซียนนะครับ ได้โพสต์ถึงอันดับโครงสร้างพื้นฐานในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยคะแนนโครงสร้างพื้นฐานสำหรับประเทศในอาเซียนจาก Logistics Performance Index หรือ LPI 2023 รายงานโดย World Bank ประเทศที่ได้คะแนนโครงสร้างพื้นฐานอันดับหนึ่งของโลก และเป็นประเทศที่อยู่ในภูมิภาคอาเซียน นั่นก็คือประเทศสิงคโปร์ ซึ่งมีคะแนนอยู่ที่ 4.6 โดยประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศเกาะขนาดเล็ก จึงมีการกระจายโครงสร้างพื้นฐานได้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ ส่วนอันดับที่ 2 ของอาเซียน นั่นก็คือประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยเองติดอยู่ในอันดับที่ 25 ของโลก โดยประเทศไทยมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอยู่อย่างต่อเนื่อง และจะเน้นโครงสร้างพื้นฐานในการเดินทางเป็นพิเศษ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนภายในประเทศ เพื่อให้ได้มีคุณภาพชีวิตในการเดินทางที่ดีขึ้น จึงติดอยู่ในอันดับ 2 ของอาเซียน โดยมีคะแนนอยู่ที่ 3.7 ส่วนอันดับที่ 3 ได้แก่มาเลเซีย อยู่ในอันดับที่ 30 ของโลก โดยมีคะแนนอยู่ที่ 3.6 อันดับ 4 ฟิลิปปินส์ อยู่ในอันดับ 47 ของโลก มี 3.2 คะแนน ซึ่งเท่ากับประเทศเวียดนาม ซึ่งอยู่ในอันดับ 47 ร่วม อันดับ 5 อินโดนีเซีย อยู่ในอันดับที่ 59 ของโลก มี 2.9 คะแนน อันดับ 6 ลาว อยู่ในอันดับที่ 108 ของโลก มี 2.3 คะแนน และอันดับที่ 7 กัมพูชา อยู่ในอันดับที่ 125 ของโลก มีคะแนนอยู่ที่ 2.1 และ LPI ไม่มีข้อมูลสำหรับบรูไนและพม่า โดยประเทศไทยนะครับ มีอันดับโลกสูงถึงอันดับ 25 ของโลก ซึ่งถือว่าไทยเป็นประเทศที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ แต่สามารถกระจายโครงสร้างพื้นฐานได้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ จนติดอันดับ 2 ของอาเซียน ทำให้ชาวอาเซียนต่างทึ่งกับศักยภาพในการขยายโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทย โดยในประเด็นนี้นะครับ ได้มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ กล่าวว่า ข้อมูลอัปเดตล่าสุด 2023 ไทยมีโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม และระบบรางที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน และจะมีทั่วทั้งจังหวัดในประเทศไทย ส่วนมาเลเซียในอดีตยอมรับว่ามาดี เป็นรองเพียงสิงคโปร์เท่านั้น แต่ในปัจจุบันมาเลเซียมีโครงสร้างพื้นฐานแค่ในหุบเขาเพียงเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ประเทศไทยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับพื้นที่ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า จาก World Bank การจัดอันดับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยอยู่ที่อันดับ 25 ของโลก เทียบกับกรีซ สหราชอาณาจักร อิสราเอล และมอลตา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โครงสร้างพื้นฐานเป็นมากกว่าแค่โลจิสติก ขึ้นอยู่กับว่าประเภทใด และประเภทนี้คือการขนส่ง แต่สิ่งประดิษฐ์นั้นสำคัญกว่า เช่น รถยนต์ เรือ และผลิตภัณฑ์ไฟฟ้า ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ประเทศไทยนำมาเลเซีย อันนี้ประหลาดใจมาก เพราะเราคิดมาตลอดว่ามาเลเซียน่าจะเจริญกว่าไทย และเวียดนามนำอินโดนีเซียด้วย อันนี้ประหลาดใจมากกว่า แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า อินโดมีเกาะเจริญแค่เมืองหลวง ถ้าออกไปจากนั้นยังกับป่าดงดิบ มีงูจระเข้ คนโดนจระเข้กินปีหนึ่งเป็นร้อยๆ ห่างไกลความเจริญ ยิ่งสุลาเวสียิ่งห่างไกล สัญญาณเน็ตก็ไม่มี แล้วก็มีคนมาตอบเพิ่มอีกนะครับว่า ลองเช็คจากทาง World Bank เขาจะมี LPI Score ตรงส่วน Infrastructure Index ไทยก้าวกระโดดในช่วง 2018 ถึง 2023 แบบมีนัยสำคัญ แต่ตรงนี้มาเลเซียก็นำไทย แต่ยังมีส่วนอื่นที่ยังต้องพัฒนาต่อในแง่มุมอื่น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า จากกี่ประเทศเพื่อเขมรจะติดอันดับหนึ่งจากล่างขึ้นบน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สิงคโปร์ควรละอายที่ถนนของพวกเขารวมกันสั้นกว่าถนนของจังหวัดในประเทศไทย ถ้าประเทศมันเล็ก ถ้าทำให้เจริญไม่ได้มันก็แย่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ในที่สุดก็เอาชนะมาเลเซีย ส่วนสิงคโปร์ก็เล็กมาก ประเทศไทยดูเหมือนว่าจะทำได้ดีที่สุดในตอนนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่อยากเชื่อว่าประเทศไทยเป็นอันดับ 2 แม้ว่าจะมีสายเคเบิลจำนวนมากแค่ไหน แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า พวกเขาเอาสายไฟลงดินในเร็วๆนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เขมรเป็นอันดับหนึ่งของโครงสร้างพื้นฐานโบราณ สร้างโดยเขมรออกแบบโดยชาวอินเดีย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คุณรู้หรือไม่ว่าโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทย อยู่เบื้องหลังมาเลเซียเป็นครั้งแรก และติดอันดับที่ 25 ของโลกพร้อมกับอังกฤษ อิสราเอล และกรีซ วันก่อนเขาแสดงความคิดเห็นที่โต้เถียงกับคนอินโดนีเซีย เขาไม่เชื่อข้อมูลนี้และพูดอะไรบางอย่างเหมือนกับว่า ฉันอยากจะอวดเล็กน้อยเกี่ยวกับความจริงที่ว่า รถไฟความเร็วสูงของประเทศไทยไม่เคยเสร็จด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่า World Bank จะเป็นองค์กรที่ให้เครดิตต่างประเทศในการพัฒนา แต่ประเทศไทยก็ไม่จำเป็นต้องอวด เพราะให้การพัฒนาเป็นปัจจัยในการตัดสินใจ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สิงคโปร์ใหญ่กว่าเกาะภูเก็ตนิดเดียว มีประชากร 5 ล้านกว่าคน เมื่อเทียบกับประเทศไทยที่มีประชากร 70 ล้านคน เมืองหลวงของไทยเฉพาะกรุงเทพมีประชากร 16 ล้านคน จากสัดส่วนแล้วประเทศไทยกับสิงคโปร์เทียบกันคนละเรื่องเลย สิงคโปร์เป็นแค่เกาะเล็กๆ การวางโครงสร้างพื้นฐานมันง่ายกว่าประเทศที่มีแผ่นดินขนาดกว้างใหญ่ ถ้ามองที่ขนาดและประชากร ไทยคือเบอร์หนึ่งของอาเซียน ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ประเทศที่มาของจักรวาลอยู่ที่อันดับ 125 จาก 139 ประเทศ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มีโครงสร้างพื้นฐานของเวียดนามและมาเลเซียเท่านั้น ที่จะแพร่กระจายไปทั่วประเทศ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า หากไม่มีโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพที่ดี คุณภาพด้านโลจิสติกของพื้นที่หรือประเทศใดประเทศหนึ่ง จะไร้สาระอย่างแน่นอน และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าประเทศใดๆ มาเป็นรองจากสิงคโปร์อันดับหนึ่งของโลกที่มีการบริหารพื้นที่ขนาดเล็ก แทนที่ประเทศไทยและมาเลเซียทำได้ดีกับเรื่องนี้ นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ ต่างก็บอกว่า ถ้าเทียบกับพื้นที่ขนาดของประเทศไทยที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่กว่าสิงคโปร์หลายเท่าแล้ว ก็นับว่าประเทศไทยมีการจัดการโครงสร้างพื้นฐานดีที่สุดในอาเซียน เพราะประเทศไทยมีขนาดใหญ่และเป็นเรื่องยากในการขยายไปสู่ชนบทได้ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ